สวัสดีวันอังคารจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีคักค่ะ อากาศบ่หนาวปานใดแดดออกบ่บ่บ่ค่อยมีลม บ่ค่อยมีลมหนาวคือเมื่อวานพี่น้อง เบิ่งแดดออกฝั่งทางพู้น ตอนนี้ถึงเวลาพักเบรกอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> เวลาพักเบรกครึ่งชั่วโมงเนาะบ่ได้ไปซื้อกาแฟอยู่ซุปเปอร์ดอกค่ะ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านมื้อนี้เรียนอาอาทิตย์นี้อีนางมาเรียนแค่สองมื้อค่ะ มื้ออื่นก็เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนอยู่เดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ขึ้นเรือไป นี่บรรยากาศ โอ้ โรงแรมนี่เก่าหลายสิบปีแล้ว ก็ยังเบิ่งใหม่อยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอยากเฮ็ดงานโรงแรมเด้ มื้อใดสิได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เบิ่งแดดเถอะ โอ้ย อากาศดีคักหาย่างเล่นก่อนสักหน่อย ย่างในสนามหญ้านี่พี่น้อง ย่างเล่นเห็นบ่ โอ้อากาศดีคักค่ะมื้อนี้ บ่หนาวบ่ร้อน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> อุ้ยฝั่งฝั่งฝั่งน้ำพูนมีหมอกค่ะ ฝนมื้อนี้ฝนตกปรอยๆหน่อยหนึ่งพี่น้องตอนเช้า ตอนนี้ก็ฝนบ่ตก ลมบ่มี อากาศเย็นๆสำบายดีค่ะ โอ้ย เมืองวอสค่ะพี่น้อง ป้ายเมืองวอสป้ายเบ้อเร่อเลยค่ะ <laughs> ก่อนเข้าใน อ่า ตัวเมืองวอสเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะเบิ่งหมอกเถอะ โอ้ย งามคัก พู้นอยากมีบ้านเทิงเขาคือ คือจั่งเขานู่นน่ะพี่น้อง คือสิงามเนาะ เวลานั้นก็ เวลาอากาศดีดีก็ออกมานั่งตรงระเบียงเนาะ จิบกาแฟ โอ้ย เห็นบรรยากาศในตัวเมือง บ้านเมืองอยู่ในนอร์เวย์เป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาเฮ็ดบ้านขึ้นไปเทิงเขาตามเขาขึ้นไปเรียงกันขึ้นไปเทิงเขา <laughs> บรรยากาศดีคักค่ะ อื้อ คนเขาย่างเล่นกันพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าเถอะ ท้องฟ้ามีแต่เมฆ เหมือนจะครึ้มครึ้มฝน แต่อากาศดีคักพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ อยากให้มื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮื้อ ไอ้ มื้ออื่น มื้ออื้อฮื้อ แล้วก็วัน วันศุกร์อากาศดีแบบนี้เนาะ ไปเที่ยวจะได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบริเวณตรงนี้นี่ที่นางมานั่งกินกาแฟเมื่อวานนี่ค่ะ นั่งกินกาแฟมานั่งโสเหล่กันเมื่อวานนี่ โอ้ย อากาศบ้านเมืองเขาดีคักพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย ชอบ น่ะอากาศ เป็ดน้ำ อยู่นี่บ่มีไผเลี้ยงเป็ดค่ะ เป็ดเขาก็เป็ดน้ำเป็ดอิหยังเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติจั่งซี้แหละพี่น้อง เขาก็ออกหากินของเขา แต่ว่ามีไก่มีหยัง มีคนเลี้ยงไก่อยู่ แต่ แต่ยังบ่ทันเห็นคนเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะเนาะ เป็ดเขาให้ปล่อยตามธรรมชาติ แม่นบ่ โอ้ย อากาศดีคักพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดี มื้อนี้เลิกเรียนกลับไปสิไปนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ไปนึ่งข้าวเหนียว มื้อแลงนี้สิกินข้าวเหนียว แล้วก็สินึ่งข้าวเหนียวไป ไปเดนมาร์กนำ ใส่กระติบข้าวเหนียวไป ตอนแรกสองจิตสองใจว่าสินึ่งข้าวเหนียวหรือว่าสิหุงข้าว หุงข้าวสวย เพราะว่านึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันถูกความเย็นข้างนอกนะ มัน มันแข็งแหม ย้านมันแข็งแล้วห้องเทิงเรือมันบ่ บ่มี อ่า ไมโครเวฟให้อุ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีนาง อีนางกับสามีนั่น จองห้องธรรมดาเทิงเรือเนาะค่ะเนาะ จองห้องนอนธรรมดา บ่ได้จองห้อง วี ไอ พี ประหยัดเงิน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวอีนางหาหม้องนั่งก่อน เออ นั่งตรงโขดหินนี่ล่ะ โอ้ย แดดส่องหน้า โอ้ย แดด โอ้ย แดดส่องหน้าพี่น้อง แดดส่องหน้าอีนางคักค่ะ นั่นล่ะค่ะ จะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางขึ้นเรือ เรือสำราญจากนอร์เวย์ จากนอร์เวย์ข้ามไปเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าอีนางไปฟรี ไปฟรี เพราะว่ามันเป็นโปรโมชัน เขาจะมีโปรโมชันมาเรื่อยๆ แต่ละปีโปรโมชันเขาของเขาก็จะบ่คือกันเนาะพี่น้อง ของอีนางของสามีอีนางก็ได้ไปลงทะเบียนอิหยังไว้ ไว้บ่รู้นี่แหละ มัน มันก็จะมีโบรชัวร์ส่งมาทาง ส่งมาให้ที่บ้านทุกปีเนาะค่ะเนาะ แล้วช่วงสถานการณ์โควิดก็ทำให้ อ่า เรือหยุด หยุดเดิน หยุดเดินเรือไป ทุกอย่างก็คือหยุด stop เบิดเนาะค่ะ แล้ว แล้วก็เขาก็เริ่ม จั่งใดล่ะ โอ้ นั่งเจ็บ เจ็บดาก หาหม้องนั่งใหม่ก่อน <laughs> เจ็บดากเว้ย หาหม้องนั่งใหม่ก่อนพี่น้อง นั่นแหละ พอเขาเริ่ม เริ่ม เริ่มเดินเรือ เริ่มกลับมาเดินเรือ เขาก็จัดโปรโมชันจั่งซี้นะ จันทร์ อาทิตย์ จันทร์ ถ้า ถ้าเกิดว่าเดินทางภายในอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธนี่ ฟรี ไปฟรีทั้งขาไปขากลับนะคะ แต่ผู้ใดสิเอารถไปนำ สิเอารถ รถยนต์น่ะขึ้นไปนำก็จ่าย จ่ายเงินสี่ร้อยโครน สี่ร้อยโครน แล้วก็อีนาง แล้วก็สามีอีนางได้จ่าย อ่า ค่าอาหารบุฟเฟ่ต์ เอ้า อิหยังวะฝนรินห่ามึงเอ้ย <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เพิ่งจะบอกแม่ๆว่าอากาศดีฝนบ่ตกฝนรินเสยพี่น้อง เออ สามีนางก็ได้จ่ายอ่าค่าอาหารเทิงเรือร้านไปละไปร้านอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะเนาะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็คือคืนคืนวันพฤหัสอีนางสิได้กินอ่าบุฟเฟ่ต์จ่ายเงินไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละแล้วก็ แค่นั้นแหละค่ะทั้งทั้งหมดเบ็ดเสร็จที่สามีจ่ายไปซจ่ายไปอีนางกับสามีก็จ่ายไปประมาณพันกว่าโครนถือว่าถูกนะถูก เพราะเพราะว่าค่าห้องค่าห้องพักเทิงเรือบ่เสียคันว่าเป็นห้อง ห้องธรรมดาบ่เสียแต่คันว่าเป็นห้อง วี ไอ พี น่ะเสียอยู่แต่ว่าเสียจักโคเสียจักร้อยคนบ่รู้คือกัน ถึงพันบ่รู้บ่ ครั้งที่แล้วพู้นเมื่อปีไหนว่าสามีจอง ไปกันไปเที่ยวเดนมาร์กนี่แหละค่ะขึ้นเรือไป ไปอยู่ห้องอ่าไป ห้อง ห้องใหญ่เนาะค่ะเนาะห้อง วี ไอ พี เทิงเรือสำราญ ห้อง วี ไอ พี เทิงเรือสำราญแดดก็ส่องฝนก็ตกโอ้ <laughs> ห้อง วี ไอ พี เทิงเรือสำราญเนาะพี่น้องเนาะเสียจักเสียเท่าใดก็อีนางก็จำจำบ่ได้แล้วนะคะแต่ว่าไปรอบนี้นี่ไปอยู่ห้องธรรมดากันอยู่ห้องธรรมดาก็จะเป็นห้องน้อยๆพี่น้องห้องน้อยๆมีแค่ที่นอน ที่นอนสองชั้นสองชั้นสองฝั่งก็คือห้องหนึ่งนอนได้สี่คนแล้วก็ห้องน้ำแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง รอติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวกันค่ะก็ตื่นเต้นดีใจอยู่ค่ะก็อยากไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ไปขึ้นเรือไปพักผ่อนสมองพี่น้อง <laughs> มีแต่เรื่องมีแต่แนวมาหลายอย่างหลายแนวไปพักผ่อนสมองเนาะค่ะ อันนี้นั่งเจ็บดากพี่น้องนั่งตรงโขดหินเจ็บดากก็เลยย่างลงมาข้างล่าง <laughs> ฝนปล่อยๆนึงดอกค่ะตกบ่แฮงดอก เนี่ยค่ะลงมาข้างล่างก็จะเป็นโขดหินจังซี้ น้ำอยู่นี่บ่แน่ใจว่ามีขึ้นมีลงบ่บ่รู้บ่รู้คือกันแต่มา มายามใดมันก็นิ่งแบบเนี้ยพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าเป็นน้ำเค็มหรือว่าน้ำว่าทะเลสาบแต่อีนางคิดว่าน่าจะเป็นทะเลสาบเนี่ย มันก็จะมีช่วงน้ำตื้นน้ำลึกค่ะช่วงน้ำตื้นฝั่งทางพู้นเขาก็จะมาเล่นเอ่อพายเรือหางยาวกันนะพี่น้อง เขาเอิ้นเรือหยังบ่รู้พายหาเรือหางยาวกันช่วงหม้องน้ำตื้นๆน่ะ โอ้อากาศ บ่ค่อยหนาวค่ะมื้อนี้คันว่า คันว่าบ่มีลมอะไคแหน่บ่หนาว แต่คันลมพัดน้อยๆนี่โอ้ยหนาวคักหนาวลมพี่น้อง อืม นั่นล่ะค่ะ เรือสำราญที่อีนางขึ้นไปเดนมาร์กนี่ก็บ่ได้เจาะจงไปเดนมาร์กอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะขับไป อ่า สวีเดนแหน่ ไอ้ ประเทศอิหยังวะ ใกล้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 กับเดนมาร์กน่ะพี่น้องจำบ่ได้แล้ว ไปเดนมาร์กแหน่แต่ว่าอีนางอ่าซื้อตั๋วไปเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะก็จะลงก็จะไปลงไปเดนมาร์กก่อน เขาจะขับเรือไปถึงเดนมาร์กก่อน ให้คนที่ซื้อตั๋วไปเดนมาร์กก็ลงคันว่าว่าคันว่าผู้ใดเอาลงเอารถโอ๊ยปลาคันว่าผู้ใดเอาลงเอารถขึ้นขึ้นไปนำพอไปถึงเดนมาร์กตอนเช้าวันวันพฤหัสแม่นบ่ไปถึงเดนมาร์กตอนเช้าวันพฤหัสอีนางกับสามีก็จะขับรถออกออกจากเรือแล้วก็ขับเที่ยวเล่นในเดนมาร์กมื้อหนึ่งเต็มเต็มเลยสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงพอ พอแลงพอพอตอนแลงวันวันวันพฤหัสเลยพี่นางก็เว้าจำผิดจำถูกพอเรือพอเรือสำราญขับไปถึงเดนมาร์กคนลงจะคนลงจากเรือไปแล้วแล้วเรือเรือสำราญก็จะขับไปหม้องอื่นต่อบ่รู้บ่แน่ใจคือกันว่าไปประประเทศประเทศใดต่อเนาะค่ะเนาะแล้วพอตกแลงหกโมงทุ่มหนึ่งเรือใหญ่ก็จะเรือเรือสำราญก็จะขับวนกลับกลับมารับคนที่ลงเดนมาร์กคนที่ลงเดนมาร์กอีนางกับสามีก็จะขึ้นเรือ กลับขึ้นเรือสำราญตอนตอนแลงวันพฤหัสประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะพอกลับขึ้นเรือสำราญแล้วเรือเรือเรือสำราญก็จะแล่นกลับนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะพออีนางกลับขึ้นเรือแล้วก็จะไปรอรอกินข้าวแลงรอกินอาหารแลงบุฟเฟ่ต์เทิงเรือนั่นล่ะค่ะอีนางมักไปกินปูใบก้ามปูใบก้ามปูใหญ่ๆน่ะพี่น้องครั้งที่แล้วกินนี่โอ้ยแซ่บคักแต่ว่าเสียดายบ่ได้เอาเฮ็ดน้ำจิ้มไปนำเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบนี้อีนางสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดไปนำแต่อีนางบ่มีพริกคิดว่าเลิกคิดว่าเลิกเรียนนี่สิไปซื้อพริกสดอยู่ร้านไทยแต่สิไปก็บ่รู้บ่แน่ใจคือกันเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนคันว่าเมื่อยก็บ่ไป <laughs> กลับบ้าน <laughs> เพราะว่าร้านไทยอยู่นี่ก็ย่างไปประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องก็ย่างเมื่อยอยู่แหละแต่มันมีรถเมล์มีรถเมล์แต่อีนางขี้คร้านรออืมอีนางขี้คร้านรอเนาะโอ้อากาศดีคักพี่น้องบรรยากาศสดชื่นมากเลยประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะสวยเย็นสำบายใจสำบายตาพี่น้องมองไปทางใดก็สดชื่นบ่มีอากาศมลพิษอีหลีเดะอีนางยังบ่ทันได้เคยย่างไปฝั่งทางพู้นจักเที่ยเลยมีเวลาบ่น้อสิย่างไปบ่น้อฮึโอ๊ยย่างเลาะเอาตามโขดหินเดะเนี่ยทางเขาก็มีให้ย่างดีๆเอาบ่ย่าง <laughs> มาย่างเลาะเอาตามโขดหินเอาพี่น้อง เมื่อเช้านี้ก็ได้โอนเงินไปให้แม่อีกเจ็ดร้อยพี่น้องเงินในบัญชีไทยเหลืออยู่แค่นั้นเบิดแล้วเหลือเหลือในบัญชีแค่ห้าร้อยเอาไว้โอนให้ตาวันที่ยี่สิบค่าไฟ เมื่อต้นเดือนนั้นโอนให้เลาไปแล้ว เงินกิน แล้วก็รอโอนวันที่ยี่สิบเป็นหยังจะต้องรอโอนวันที่ยี่สิบคันว่าโอนไปทีเดียวเบิด ตอนต้นเดือน วันที่ยี่สิบค่าไฟมาแล่นหาค่าไฟอีกพี่น้อง เป็นแนวนั้นเออ หนูก็เลยโอนค่ากินไปก่อนค่าไฟเดี๋ยวโอนให้วันที่ยี่สิบโอนไปปุ๊บให้เลาไปจ่ายค่าไฟเนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่ก็ ก็สงสารน้องนะคะ จะเฮ็ดจะเฮ็ดจั่งใด บ่แม่นลูกเรา เป็นน้องที่แบบว่า แม่ไปมีครอบครัวใหม่จั่งซี้นะก็บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกันกับครอบครัว ครอบครัวอิสลามกับ ครอบครัวพุทธเนาะพวกพวกหนูเนี่ยเป็นเป็นพุทธ หนูกับน้องสองคนเป็นพุทธแล้วก็แม่ก็แม่ไปแต่งงาน ใหม่กับคนอิสลาม แล้วก็น้องใหม่ก็เป็นคนอิสลามเนาะก็บ่ค่อยได้ยุ่งกันจั่งซี้นะบ่ค่อยได้ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นกันแค่บ่กี่เทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่จั่งใดได้ล่ะเขาเกิดมาเนี่ยเป็น ขึ้นชื่อว่าน้องน่ะ เออพอมันสิใจจืดใจดำ จั่งใดก็แล้วแต่ก็บ่รู้จิตใจเขาแต่ว่าเรา เราเป็นพี่น่ะ เราก็เขาเกิดมาก็พิการอยู่แล้วบ่ได้บ่ได้ว่าพิการอิหยังเด้อแบบว่าเขาบ่ปกติสมองเพราะว่า เขาครบสามสามสองส่วนนั่นแหละ แต่ว่าเขาสักบ่อย มันก็เลยเฮ็ดให้สมองเขาสมองเขาน่ะมันช้าสมองน้องหนูน่ะ หนูก็เป็นพี่เนาะเหลือโตนน้องเกิดมาก็บ่ปกติคือคนอื่นเขาจั่งซี้น่ะ จะใจดำอีกก็โอ๊ยกะไรอยู่ แต่เราก็มาเครียดเดะบัดทีนี้มาเครียด มาเครียดเครียดที่แบบว่า งานก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด เงินรายได้แต่ละเดือนก็ยังบ่ทันมีจั่งซี้นะ เงินที่เก็บเอาไว้ก็เอาไว้ส่งเฉลี่ย จะทำใจตัดใจบ่ส่งรอให้ได้งานก็ทำใจบ่ได้อีกแหละพี่น้อง ตัวเราคิดหลายเป็นห่วงอีกแหละ นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิต เมียฝรั่งบ่ได้สำบายกันทุกคนเด้อ บางคนก็เจอปัญหาหนักกว่านี้ก็มี บางคนนี่ผัวบ่เอาทางบ้านเลยบ่ให้ส่งบ่ให้อิหยังเลย บางคนก็ต้องได้เลิกกัน แต่สามีอีนางก็ดีหน่อย แต่เพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นก็บ่บ่เข้าใจดอก อีนางก็คอยพูดคอยบอกเลาคอยอิหยังเลา อีนางก็รู้ รู้รู้ใจสามีตั้งแต่แรกแรกที่คบกันนั่นแหละเพราะว่า โอ๊ยหันนั่งมาทางนี้ก็แดดส่อง พอเราคบกันน่ะเราต้องเบิ่งเราต้องใช้ใจเบิ่งแล้วก็ตาเบิ่งสังเกตเขาว่าเขามักอันใดบ่มักอันใดเนาะค่ะเนาะ สามีอีนางนี่ จนกว่าจะผ่านตอนผ่านผ่านกันมาได้นี่ ต่างคนต่างเบิ่งใจกันแหละพี่น้อง อีนางก็พยายามศึกษาเนาะพยายามศึกษาฝรั่งพยายามศึกษาสามีเจ้าของว่าเขามักอันใดบ่มักอันใดคันเขาบ่มักอันใดอีนางก็จะพยายามบ่เฮ็ดแดดส่องจักหน่อย <laughs> พี่น้อง แดดส่องจักหน่อย <laughs> ค่ะ ส่วนเรื่องเงินนี่ก็ คันบ่จำเป็นอีหลีอีนางจะบ่ขอสามีนะคะ เพราะว่าอีนางรู้ว่าสามีบ่มักว่าจะต้องเอาเงินมาแจกจ่ายผู้ใดเนาะ เลาก็เป็นคนงกของเลาอยู่แล้วนะ คันบ่จำเป็นอีหลีนางจะบ่จะบ่เอ่ยปากขอนะคะ นางพยายามจะเก็บเงินเอาเองเนาะค่ะเนาะ แต่คันมันจำเป็นอีหลีอะ มันต้อง เรา เราต้องเอ่ยปาก เพราะว่าเขาก็ต้องช่วยเราแหน่ในฐานะที่เขาเป็นสามีอะเนาะ ในยามที่เราบ่มีจั่งซี้นะ คันว่าสิบ่ให้เลยก็อยู่กันบ่ได้พี่น้อง คันว่า คันว่า เอ่อ มีผัวฝรั่งแล้วผัวฝรั่งจะเอาแต่เรา <coughs> โอ๊ย จะเอา จะเอาแต่เรา บ่ จะบ่เอาครอบครัวเราเลย บ่เอาครอบครัวเราบ่พอ มาสิสั่งห้ามบ่ให้เราไปส่งเงินให้ทางบ้านจั่งซี้บ่เอานะคะ จั่งซี้อย่าไปเอาพี่น้อง คนไทยเรานะคะ ก็ต้องครอบครัวก็ต้องมา คันครอบครัวบ่แม่นที่หนึ่งก็ต้องมาเป็นที่สองนะคะ อย่าถิ้มเนาะค่ะเนาะ ก็ถิ้ม ถิ้มบ่ได้ดอกค่ะ ทำใจถิ้มบ่ได้ดอก จั่งใดก็แม่เราน้องเราก็ถูถูไถไถกันไปค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามันก็ดีเองเนาะค่ะ ย่างเลาะเลาะมาถึง ถึงโรงเรียนอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง อืม โอ้ย ทางพู้นน่ะคนเขาเฮ็ดอิหยังกันน้อ ยืน ตรงนั้นมัน มันงามรึมันอิหยัง อิหยังจั่งใด คนเขาคือไปอยู่ทางพู้นกันหลายแท้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ทางพู้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะขยายให้เบิ่ง มองเห็นบ่ พู้นน่ะ คนหลายหลายน่ะเห็นบ่ อยู่ฝั่งฟากทางพู้น มื้อวานก็หลาย มื้อนี้ก็หลาย หลายซุมื้อเอาโลดไปคนที่เขาไปยืนอยู่ทางพู้น บางทีเขาก็ไปแต่งงงแต่งงานถ่ายรูป ถ่ายรูปกันอยู่ฝั่งทางพู้นเด้พี่น้อง อีนางยังบ่ทันได้เคยย่างไปจักที เดี๋ยวหามื้อ มื้อไหนอากาศ อากาศดีดีเดี๋ยวอีนางสิย่างไป ย่างไปฝั่งทางพู้นเนาะ ใช้เวลาย่าง ย่างไปฝั่งทางพู้นก็ ก็ไกลอยู่เดะ บ่แม่นใกล้ใกล้เดะ แต่ต้องย่างอ้อม ย่างอ้อม ย่างเลาะไป มันเป็น เป็นสถานที่ให้ย่าง ให้ย่างเล่น ย่างออก ออก ออก ออกกำลังกายพี่น้อง ฝั่งทางพู้นคนแฮ่งหลาย อ่า ฝั่งทางพู้นสงสัย สงสัยสิเป็นโรงงานนี่ พี่น้องเห็นควันบ่ นั่นน่ะ สงสัย สงสัยสิเป็นโรงงาน แต่ก็บ่รู้ว่าโรงงานอิหยัง มีควันตลอดเบิดมื้อเลย โอ้ย อากาศดีคักพี่น้อง จักโมงแล้วดูนี่ พี่น้องเที่ยงครึ่งแล้ว คาแต่เว้าอยู่ เขาเข้าเรียนกันแล้ว เดี๋ยวอีนางกลับเข้าห้องก่อนเด้อ <laughs> โอ้ย คาแต่เว้าเที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาพูดมาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอิหยังดอกค่ะ ก็มื้อๆก็อยู่แต่แบบนี้แหละพี่น้อง บ่อยู่บ้านก็อยู่โรงเรียนมาโรงเรียน บ่ได้ไปไส ก็จะมีเนี่ยแหละมื้ออื่นนี่แหละสิไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยว สิพาไปเก็บบรรยากาศเรื่องเรือ เรือสำราญเนาะค่ะเนาะว่ามันมีหยังแหน่ เรือมันใหญ่หรูหราขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมติดตามกันเด้อ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย